คุณหญิงคะคุณทักษิณเป็นอย่างไรบ้างคะคุณหญิง
หญิงขออนุญาตไม่สัมภาษณ์นะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ท่านจิตใจเข้มแข็งดีไหมคะกำลังใจดีเหมือนเดิมไหมคะคุณหญิงคะ
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ที่ได้คุยเมื่อกี้อ๋อดูดีสีหน้าดูดีเลยใช่ไหมคะอ๋อไม่ค่อยสบายนิดหน่อย
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อคุณหญิงพจมานบอกว่าท่านไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ
ขอตัวเล็ก
ตอนนี้เราซูมภาพอยู่นะคะภาพมันจะสั่นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการ
อาจารย์ถอยศรีสะเกษค่ะคุณหญิง ค่ะอาจารย์ถอยศรีสะเกษค่ะ มาด้วยเป็น รายการนายกทักษิณสมัยนั้นจะแถวบ้านหัวหินแถวที่
เย่ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เย่ไปป๋าทักษิณด้วยดีกว่าร้อยเล่ม นี่หนังสือธรรมผมบวชเรียนมาเอาไปป๋าทักษิณ
อย่าอย่าแทรกครับอย่าแทรก
ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะผมก็เคยขับรถเมล์
ฝากถึงท่านด้วย คนเสื้อแดงรักท่านมากนายกในดวงใจคือท่านคนเดียว
สงสัย
ฝากคิดถึงท่านด้วยนะคะค่ะ พวกเราเป็นกำลังใจให้รักและศรัทธาค่ะท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมให้ป๋าทักษิณนะของผมน่ะ ดีกว่าร้อยเล่มหนังสือพุทธเจ้าสอนตรัสรู้ทุกอัศจรรย์นะ
เดินเข้าไปแล้วครับ ทุกวันนี้มาไว โอเคเข้าไปแล้วครับ
ก็ครบระยะเวลาหนึ่งเดือนกับอีกเจ็ดวันนะคะที่คุณทักษิณอยู่ด้านในเรือนจำค่ะ
เอ่อตอนนี้เขาก็ไม่ได้ให้เอา สัมภาระเข้าไปข้างในนะครับ
ก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อนะคะ นอกจากคุณหญิง
เอ่อต้องเข้าเข้าไปประตูหนึ่ง
วันนี้คุณหญิงแต่งตัวเป็นเสื้อสูทแขนยาวนะคะแล้วก็กางเกงขายาวค่ะสีน้ำเงินนะคะ มีเจ้าหน้าที่ของเรือนจำนะคะ คอยดูแลความเรียบร้อยค่ะแล้วก็จะพาคุณหญิงพจมานนะคะและก็นายวิริยะเข้าไปด้านในเพื่อเข้าเยี่ยมคุณทักษิณซึ่งการเยี่ยมนะคะจะใช้เวลาราวๆประมาณสามสิบนาทีนะคะ
โอเคครับก็อุ้ยโทษโทษ
อ๋อท่านก็ฝากฝากขอบคุณพี่น้องทั้งเสื้อแดงแล้ว ประชาชนที่อยู่ทางบ้าน ที่ให้กำลังใจท่าน ท่านมีกำลังใจขึ้นมากนะครับที่ ที่ท่านอยู่ข้างในเนี่ยท่านก็เป็นห่วงประชาชนเหมือนเดิม แต่พวกเราก็เป็นห่วงท่านนะฮะที่ท่านก็ยังมี มีอาการที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับท่านก็พยายามดูแลตัวเองอย่างดี นะครับก็มีการได้ตรวจจากแพทย์ ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นระยะระยะนะครับ ไปถึงทุกสัปดาห์ ก็อยู่ที่แพทย์เฉพาะด้านเนี่ยวนเวียนกันมาแต่ด้านไหนที่ ที่เราเห็นว่า อาจจะไม่ได้อยู่หรือก็เรียกว่าเกินสมรรถนะหรือเกินศักยภาพของโรงพยาบาลเนี่ย เราอาจจะต้องมีการ ร้องขอแต่ก็อยู่ที่อาการของท่านก่อนนะณเวลานี้ยัง ยังไม่ถึงขั้นที่จะร้องขอในการที่จะจะขอตรวจ ห้องปฏิบัติการพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ แต่อาการทุกอย่างเนี่ยท่านก็ได้เรียนรู้ การดูแลตัวเองมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ
อาการอาการของท่านหลักๆจะเป็นเรื่องอะไรบ้างเป็นเกี่ยวกับวัดอะไรหรือเรื่องส่วนตัวประจำตัวท่าน
เอ่อเรื่องโรคประจำตัวท่านก็อย่างที่พี่น้องทราบสังคมทราบอยู่แล้วก็คือเรื่อง เรื่องของกระดูก กระดูกต้นคอที่จะเกี่ยวข้องกับไขสันหลังนะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะของการที่เป็นตับนะครับ เราเรื่องโรคหัวใจนะครับทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ท่านทานยาเป็นประจำ ก็ก็ยังยังอยู่ในการดูแลของทางราชทัณฑ์อย่างดีนะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วครับ
เห็นเห็นล่าสุดบ่นนิ้วชาครับครั้งที่แล้วเป็นเป็นไงเป็นไงบ้างครับ
อ่าใช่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 ก็นิ้วชานี่ก็มาจากอาการกระดูกต้นคอนั่นแหละครับ มันสัมพันธ์กัน ถ้าบุคคลที่มีความรู้ด้านการแพทย์เนี่ยก็ก็จะดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันอยู่ นะฮะว่า
ก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับเรื่องนิ้วชา
มันมีเป็นระยะระยะนะครับมันมันก็ยังไม่ถึงขนาดว่าอ่าวิกฤต ถ้าวิกฤตมากก็คือถึงขนาดจะเดินไม่ได้ หรืออาจจะเกิดภาวะเฉียบพลันขึ้นมาก็ได้แต่ตอนนี้ก็ยังพยายามดูแลท่านก็ดูแลดูแลตัวเองนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วง
ถ้ามีความกังวลเรื่องการขออภัยโทษไหม
โอเคนะฮะ มันไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยเรื่องเรื่องนั้นก็ให้เป็นกระบวนการนะครับ
ในส่วนขั้นตอนตอนนี้ถึงไหนแล้วไงบ้างครับขั้นตอนเท่าที่ทราบอะครับ
โอเค ผมผมไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบไม่ทราบนะครับแล้วก็นอกจากไม่ทราบแล้วก็ยังไม่ขอแสดงความเห็นอะไรด้วยนะครับให้เป็นหน้าที่ของ ให้เป็นกระบวนการของ หน่วยงานแล้วและส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ท่านทนายครับผมคิดอยากจะคุยกับท่านบ้างเข้ามา
ขอบคุณนะครับ อ๋อสวัสดีครับไม่เป็นไรครับก็คุยกันอีกทีนะครับเดี๋ยวให้ให้พี่น้องสื่อมวลชนเรียบร้อยก่อนโอเคเนาะโอเคครับครับ ขอโทษนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเป็นหวัดอยู่ขอบคุณมากครับขออนุญาตที่จะไม่มีความเห็นนะครับขออนุญาตไม่มีความเห็นเพราะว่าจริงๆแล้ว มันอยู่ในบรรยากาศที่ไม่ควรจะมีความเห็นอะไรนะครับผมในฐานะทนายความเท่านั้นเองนะครับก็ให้เป็นให้เป็นเอ่อเป็นพระบรมราชวินิจฉัยของของพระองค์ท่านนะครับ
แสดงว่าผลฎีกาก็ยังไม่ได้แจ้งมาว่าได้หรือไม่ได้อย่างไรตอนนี้
ครับ เอ่อตอนนี้ผมยังไม่ทราบ
เห็นว่าวันนี้อาจารย์วรศักดิ์จะแถลงเรื่องการยกฎีกามาด้วย
โอเคนะครับผมมีอาการไอ มันมีอาการไอมากขอโทษจริง นะครับ ไหนใครที่จะคุยใคร